สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เปียวคนอุดร พาแซ่บ channel ครับผม มื้อนี้มีแขกรับเชิญจากช่องใหญ่ครับ ช่องน้องแม็คเตือนชวนกินครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มากินกับอ้ายเพิ่นครับมื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับต้มบักหอยพี่น้อง
มื้อนี้
ได้บักหอยบ่เป็นบักหอยหยังไอ้ เชอรี่บ่หอยนาหรือหอยเชอรี่
หอยเชอรี่กับหอยขมครับหอยจูบ มาครับมา
ใช่ล่ะกล้องทางไหนนี่ทางนี้เหรอ
ครับ
นี่พี่น้องหอยจูบบ่ค่อยอ้วนหรอกครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมได้มากินกับน้องเพิ่นเนาะครับเนาะ
คลิปนี้มาเข้ากล้องครับช่อง อ้ายอิหยังก็เปียวอุดรพาแซ่บบ่
ครับ
อีสานพาแซ่บ channel
เปียวคนอุดร พาแซ่บ channel ครับผมกับแม็คเตือนชวนกินครับ
เข้าเต็มกล้องครับ
มาครับมา
กินข้าวมื้อนี้มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ
ไปเบิ่งผม นำช่องแม็คเตือนนำเด้อครับเด้อผมอยู่หั่นแหละครับ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
แม็คเตือนชวนกินครับ ชวนพี่น้องกินแซ่บกินนัวครับ
เราจับ
เอาคำใหญ่ๆตำบักหุ่งพี่น้อง
มันก็นัวดีแต่ปลาแดก
ปลาแดกหอมเนาะ
แม่นๆ
ผักไผ่ซื้อมาตอนเดือนมานี่
นัวดีครับ
เห็นบ่
ผักไผ่หยิบตำบักหุ่งพี่น้อง เข้ากันครับ
มาจากต้นใหญ่จ้ะ
ไปซื้ออยู่บันแดงอ้ายมื้อนั้น เกษตรเนาะ
แม่นๆ
สดเอารสแบบนี้ สไตล์ผมมันสไตล์สายโหดบ่ต้องเอาตาออกครับ
ตาย
หน่วยหน่อยครับพี่น้อง หมูเผ็ดๆยามสวยยามเที่ยง นี่ครับ
สดเอาเลยครับ
พอดีแซ่บเนาะคำนี้คันเผ็ดกว่านี้ก็สิ แซ่บอีกไปแบบนึงอยู่วะ
ปลาแดกกับนัวพร้อม
ปลาแดกหอมเนาะ
ครับ
หอยจูบนี่กินกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หอยโข่งใส่พร้อม
ตั้งไก่ตั้งไก่มาเลยครับเด้อ
สดเอาเด้อพี่น้องบาทที่นี่ <laughs> สไตล์ผมมันต้อง
สไตล์แม็คเตือนสด
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆคำแซ่บๆครับ หอยเต็มซ้อน ตำบักหุ่งเต็มคำ นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆครับผม แก้มผักไผ่
วันนี้มายามน้องเพิ่นครับ อยู่บ้าน
มาบ้านครับยังมีโอกาสออกซ่องกันครับ ตำหุ่งมะลิอยู่พี่ด้วยนี่แม่ พากินตำหุ่งแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาบ้านเฮา สดน้ำปลาแดกก่อน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กับแม็คเตือนชวนกินพร้อมครับผม
ครับผม สายกินห้ามพลาด
ตกมันบ่ได้วะ ก็บ่ได้กดมัน เข้ากดบ่ออก
เอาไม่จิ้มผมไม่ใช่โอ้พี่ <laughs> ไม่จิ้มหอยเสีย <laughs> ตำหุ่งแบบปลาแดกแบบนี้ หอมๆแบบนี้บ่ค่อยได้กินนะครับทางที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย แบบ สไตล์แบบอีสานแท้ๆเนาะตำหุ่งแบบนี้
ปลาแดกนัวพร้อม
แบบต้มเองเนาะ
ครับแม่น นัวก็จังร้านค้านะ
นัวแบบ
นัวพร้อม
นัวบ่เข้มเนาะมันเป็นนัวๆใส่ตำหุ่งโดยเฉพาะ
ครับแม่น
เอาซ้อนสดเอาครับ จังแซ่บจังได้น้ำสดน้ำนัวมันนำ
แซ่บแต่หอยนี่แหละ
สุดยอดครับพี่น้อง
บ่แซ่บไปหาหมอเขาว่า
แม่นอยู่
<laughs>
กินข้าวบ่แซ่บไปหาหมอ โอ้บักหอยแหม ได้แต่ดากมันโอ้ได้แต่หัวมันคือว่าน่ะดากมันบ่ได้ ก้นมันบ่ได้ คั่วครับคั่วเอาเด้อบักหอย อย่าใส่น้ำหลาย
บ่
คั่วใส่เกลือจักหน่อย เอามาแล้วแนวตัวป่วนโอ้
เดี๋ยววะ
เบ็ดอย่าเสียงดังเบ็ด
ปาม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  ปาม
นี่ครับคำใหญ่พี่น้อง
ไปซื้อกาแฟไป หาย
ไผ่
แม่น
หน้าฝนนี่ขึ้นงามมันน่ะลิ้นน้ำ ยามดำนา ไว้ได้กินนอนนานี่หาเก็บแต่ผักไผ่แหละครับมาเยี่ยมตำบักหุ่ง ต้นใหญ่พี่น้องผักไผ่
กับไฟเลี้ยงกันเนาะ
น่าจะเป็นปลูกเอาอะไร มันต้นใหญ่แฮงบ้านเราปกติคันเกิดเองมันสิเป็นขิงๆแล้วก็หอมๆ
แม่นๆมันจะหอม
พวกผักนงผักนอกจั่งซี้ หอม
มันจะหอมกว่านี้
ครับ
ของบ้านเราเอง คือกันจะหึ่นกว่านี้จักหน่อย
อืม
กับบักไผ่บ้านเรา
ขอคำใหญ่จ้ำเอา <laughs> ตำน้ำมา
มันจะจับเอา
อืม ปลาแดกแซ่บแรง สุดยอดเลยว่ะ
ทั้งม่วนทั้งแซ่บครับ
ยามเที่ยงกำลังหิวๆนะครับมันแซ่บมันข้าวเที่ยงเด้อครับนี่แต่ว่าก็ปาเข้าไปเกือบบ่ายสองแล้วครับ หิวๆมากิน เอาใหญ่นี่ลอง
มื้อนี้มีแขกรับเชิญ ก็ให้เกียรติมานั่งอยู่นำกันครับผม
กินข้าวนำกันแซ่บๆครับพี่น้อง
คนบ้านเดียวกัน
เผ็ดปานหยัง เริ่มสิเผ็ดแล้วเผ็ดบ่อ้าย
เริ่มแล้ว
ได้การอยู่เนาะ
ครับ
ขอซดเอาแหน่เด้อครับเด้อ จั่งสะใจ คำใหญ่ๆแหน่จักหน่อยครับ
พอคุยพ่อล่ะ
อืม
บรรยากาศข้างทาง
ผมบ่ได้กินโดนแล้วเด้อครับตำบักหุ่งผม นัวแรง ลูกโดดใส่นำจักหน่อยกันนะ มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด ตำบ่แหลก <laughs> มันเลยบ่เผ็ด
โอ้ดีแต่ตัว เข้าท่าเดะเนาะ ต้มหอยกับตำบักหุ่งเนี่ย
สุดยอด
อืม
มากินแบบบ้านๆ
นั่น
หือ อ๋อ แต่ว่ามันอยากหน่อยๆจักหน่อยครับ หอยยามแล้งเนาะบ่แม่นหอย นั่น หน่วยใหญ่ๆจักหน่อย
ต้องให้หน้าฝน
เต็มๆคำนี่โว้ย สดเอาก็ทิ้ง
เขาไล่เขา
ปาล์มไปใช่ปะ ผู้ใดขี่ซาเล้งไปปาล์ม
เนี่ยสดเอาเด้อพี่น้อง
นัวแต่ปลาแดกนั่นแหละครับ ปลาแดกนัวดีเนาะ
ไก่ห้าง เสียงหนังหน่อยเด้อครับ ไฟสรุ่นหลาย
มันจะรดแรง
เดี๋ยวเสียงนั้นดัง มันได้การเนาะ แต่ว่าน้ำบักหอย <laughs> น้ำบักหอยไหลลงมาส่งเข้มมาส่วงไทย เปียกบักหอยไหม เนี่ยเป็นจนเป็นซาเกีย ใส่เกียร์หลายโพด แต่ตำหุ่งนี่แซ่บ กลัวบักหอยเปียกมันอยากใส่เกียร์หลาย ตำหุ่ง
ส่วนรส
สุดยอด ใส่กับผัก หนามผักขาหนามกินยากก็อีตาย หูดออกพี่น้อง ทำไงไอ้ ไงส่งไทยจะค้ำดู
เริ่มเป็นแล้วครับ
ผมค้ำเลยครับพี่น้อง
ว่าจะบ่เผ็ดเผ็ดเอาได้ปัน
ผักไผ่ซื้อมาหลายมื้อแล้วมันอยากเลี้ยงอ่ะ บ่มีโอกาสได้ตำบักหุ่งกินจักเที่ย ตั้งแต่มื้อมาพุ่นนี่ ผมซื้อมา
โอเคนะครับเนาะ
สุดยอดครับ
ก็ เขาไม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เปียวคนอุดรพาแซ่บ channel ของผม
ครับผม
ครับ
ช่องแม็คเตือนฝากนี่เลยครับเด้อพี่น้องครับแม็คเตือนชวนกินครับเข้าไปกด เบิ่งกด ติดตามกดไลค์ได้ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับบ๊ายบาย